สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO X Official นี่แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ครับกับช่วงสาระอีกแล้วครับกับ nubwo วันนี้ซอฟต์แวร์อีกแล้วครับกับรุ่น NUBWO X38 นะครับผม2คลิปที่ผ่านมานะฮะช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปซอฟต์แวร์เนาะ2คลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิปของเมาส์กับคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้มาในซีรีส์ของ NUBWO X38 นะคีย์บอร์ดไร้สายของเรานั่นเองนะตัวล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนซึ่งอันนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดแบบไฟส่องทะลุ keycap อย่างนี้เลยมีทั้งหมด2แบบให้เลือกก็จะมี keycap สีม่วงแล้วก็ keycap สีเขียวนะครับผมเป็นเขียวเหลืองๆนะใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้ทางช่องทางออนไลน์หรือตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับสามารถ hot swap ได้แล้วก็ใช้งานแบบไร้สายนะครับแต่ว่าต้องเน้นย้ำนิดนึงสำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์กับรุ่นนี้นะต้องใช้งานเสียบสายเท่านั้นไม่ต้องงงว่าทำไมสายผมเป็นสีขาวนะครับผมมันใช้สายตัวอื่นนั่นเองนะทุกคนทีนี้ก่อนที่เราจะใช้งานซอฟต์แวร์ของมันนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดครับเหมือนเดิมเลยวิธีดาวน์โหลดครับเหมือนเดิมคือเข้ามาที่ www.nubwo.co.th นะครับผมเข้าหัวข้อซอฟต์แวร์ครับแล้วมาที่หัวข้อคีย์บอร์ดจากนั้นเลื่อนมาเลือกชื่อรุ่นว่า X38 ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าซอฟต์แวร์เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะนี่มันก็จะมาหน้า Media File นะครับอันนี้ผมต้องพาทุกคนทำอย่างนี้ทุกคลิปเพราะว่าหลายคนเนี่ยโหลดไม่เป็นนะครับมีหลายคนหลังไมค์มาเยอะเหมือนกันนะทางแฟนเพจบ้างหรือทางคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยนะก็วิธีดาวน์โหลดประมาณนี้นะหลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมมันจะเป็นไอคอนสีขาวอย่างนี้นะครับก็คือ X38 ซอฟต์แวร์ของเราแล้วกดเข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งหน้าแรกเราไม่ต้องสนใจมันนะครับผมกดอะไรไม่ได้แล้วมาดูที่หน้าต่างนี้ครับผมมันจะมี device macro music setting นี่คือหัวข้อที่เราจะแนะนำวันนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะสำหรับตัวซอฟต์แวร์ของ X38 นะครับมาที่หน้า device ก่อนเลยอันแรกเนี่ยอันนี้ device เนี่ยมันจะเป็นการ setting ภาพรวมทั้งหมดของคีย์บอร์ดนะอย่างที่เราเคยสอนไปในหลายๆรุ่นก็คือมันสามารถเซตได้ว่าให้ปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาต่างจากรุ่นคลิปก่อนหน้าอย่าง X802 ก็คือมันจะมีตัวนี้ฮะเป็น FN Layer FN Layer คืออะไรนะครับผม FN Layer เนี่ยจะเป็นการใช้งานปุ่มคีย์บอร์ดแบบว่าเราจำเป็นต้องกดฟังก์ชันก่อนปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะเพื่อจะใช้งานกับปุ่มที่เรา setting ไว้ได้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันมาดูที่ Standard Layer ก่อนดีกว่าตัวนี้นะครับคือการตั้งค่าปกติเลยอย่างเช่นคุณจะตั้งให้ปุ่มลูกศรเนี่ยคุณเป็นปุ่มอะไรคุณก็ตั้งได้นะจะให้เป็นการกดเมาส์ไหมหรือว่าเป็นพวกปุ่มมัลติมีเดียต่างๆก็สามารถตั้งได้นะมันจะมีให้เลือกตรงนี้ก็คือ Key Set นะครับส่วนโปรไฟล์นี่คือโปรไฟล์1 2 3เนี่ยเราสามารถเลือกหรือเพิ่มเติมหรือลบได้จะแก้ไขชื่อก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบเอาไปใช้งานกับโปรแกรมบางโปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้ปุ่มคีย์ลัดต่างๆหรือการเล่นเกมที่มันจำเป็นต้องใช้ปุ่มคีย์ลัดที่คุณตั้งขึ้นมาอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้เลยนะครับซึ่ง key set ตรงนี้ตั้งอะไรได้บ้างมันจะมี default ก็คือปุ่มคีย์บอร์ดปกติเลยครับตามมาตรฐานดั้งเดิมเลยปุ่ม Q เป็นปุ่ม Q W เป็นปุ่ม W อะไรอย่างงี้นะตัว E ก็เป็นตัว E นะครับส่วนคำว่าคีย์บอร์ดข้างล่างนี่คืออะไรอันนี้เอาไว้เซตค่าให้ปุ่มหนึ่งเนี่ยมันเป็นปุ่มที่เราต้องการและมันสามารถ combo ได้ด้วยอย่างเช่นผมจะตั้งเลข1ตรงนี้นะแล้วก็มาคลิกก่อนนะครับเลือกคีย์บอร์ด combo เป็น Ctrl บวก S ก็ได้เนี่ยก็คือการเซฟงานของเรานั่นเองสำหรับ Photoshop หรือ Microsoft ต่างๆเนี่ยมันสะดวกมากๆ อย่างที่ผมบอกนะสำหรับการตั้ง Standard Layer ตรงนี้ ซึ่งมันก็มีส่วนใหญ่ไอตั้งค่าเนี้ยมันจะมีทุกคีย์บอร์ดอยู่แล้วสำหรับซอฟต์แวร์ของเรานะ nubwo คุณสามารถตั้งค่าตามความสะดวกได้เลยนะ ตั้งได้ทั้งคีย์ลัดแล้วก็คีย์เดียวนะครับซิงเกิลเนี่ยจะเป็นปุ่มเดียว ส่วน combo จะเป็นการใช้แบบคีย์ลัด combo ปุ่มเข้าด้วยกัน ถ้าเป็นซอฟต์แวร์รุ่นอื่นๆ มันอาจจะเขียน combination อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Windows S ไหม หรือใช้งานเป็น Alternate บวก S อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนี่ก็จะขึ้น และหลังจากที่เราตั้งเรียบร้อยแล้วก็กด Save ครับ ปุ่มมันจะเปลี่ยนเห็นไหมทุกคนเอาเมาส์มาชี้ดู มันจะขึ้นเลข1คือ default แต่ว่าอันข้างล่างคือปุ่มปัจจุบันที่คุณตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าง่ายๆเลย ถ้าอยากทำกลับทำไง คุณก็กดมาที่ default ครับ แล้วกด save มันก็จะกลับเป็นปุ่มเดิม มันจะไม่มีปุ่มที่เป็นเอาไว้สำหรับการย้อนกลับอะไรนะ คุณต้องมา key set ตรงนี้นะครับ ให้เป็น default ถึงจะกลับไปเป็นปุ่มเดิมนะครับ อ่ะ ต่อมา macro ตรงนี้ key set macro คือการใช้งาน macro ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ต้องสร้างโปรไฟล์ macro ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันตรงนี้อีกทีนึง ต่อมาเป็นเมาส์ครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ปุ่มเนี้ยเป็นการคลิกเมาส์ของอะไรนะฮะ อย่างเช่นคลิกซ้ายไหมคลิกขวาไหมหรือคลิกกลาง scroll up scroll down ได้หมดเลยนะ หรือจะเป็นเมาส์4เมาส์5ก็ตั้งได้นะครับมัลติมีเดียอันนี้ก็เป็นพวกมัลติมีเดียทั่วไป หากใครไม่อยากมากดฟังก์ชัน F1 F2 อะไรพวกนี้นะครับ ตั้งได้เลยว่าจะให้ปุ่มเนี้ยเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงไหมหรือหยุดเล่น หรือเป็น mute เสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ความต้องการ ส่วน Windows Shortcut ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ PC ของเรา Show Desktop หรือว่าการปิดหน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับ นี่มาดูได้ นี่มี Copy ด้วยนะ มันเป็นแบบเหมือนอารมณ์ Ctrl C นะครับผม เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดู นี่เลขหนึ่งเป็น Copy ผมจะ Copy คำว่า เดี๋ยวผมจะลอง Copy ให้ดูนะครับคำว่า nubwo ก็คุมแล้วกดเลขหนึ่งเรียบร้อย Ctrl V เห็นไหมคีย์ลัดง่ายนิดเดียวนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนสำหรับตรงนี้ ต่อมาก็แอปพลิเคชันครับ อันนี้เอาไว้สำหรับการตั้งค่าเปิดเกมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อย่างเช่นคุณลงเกมอะไรไว้ในเครื่องเนี่ย คุณก็ไปหาไฟล์มันซะ อย่างเช่นผมตั้งเป็นปุ่มเปิดโปรแกรม Steam นะ กดเลขหนึ่ง นี่มาแล้ว ไม่ต้องกดอะไรเยอะ ง่ายมากนะทุกคน อันนี้ก็ลองไปเซตดูได้นะ มันถือว่ามีความสะดวกมากๆ ลดระยะเวลาในการใช้งานของเราได้แบบดีมากๆ หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ตั้งได้นะโหมันเยอะจริงๆสำหรับรุ่น X38 ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันตั้งอย่างนี้ได้ คุณสามารถตั้งได้ว่าคุณจะให้มันไปเว็บไซต์อะไรนะครับผมเนี่ยผมลองดูดิ nubwo.co.th มันจะไปจริงหรือเปล่า ลองดู อุ้ยไปจริงว่ะ สุดยอด รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เร็วมากนะทุกคน เนี่ยผมว่ามันสะดวกนะครับสำหรับรุ่น X38 อุ้ยมันฟังก์ชันมันเยอะสำหรับการตั้งค่า mapping ปุ่มต่างๆ พวกนี้นะฮะ ต่อมาคือ Send Text นะครับผม อันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าปกติแล้วนะครับทุกคน เวลาที่เราจะพิมพ์คำอะไรสักคำหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นตอนเล่นเกมแล้วคุณแบบมันหงุดหงิดเพื่อนร่วมทีมหรืออะไรก็ตามแต่ หรือคุณอยากจะใช้คีย์ลัดในการพิมพ์ที่มันพิมพ์เสร็จสรรพเลย ปกติเราใช้ macro ใช่ไหม แต่รุ่นนี้ครับมันมี Send Text Send Text ก็คือคุณพิมพ์คำลงในช่องนี้ฮะว่าคุณต้องการคำว่าอะไรอย่างเช่น สวัสดีครับคุณกด save ครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ปุ่มเลขหนึ่งนะ แล้วมาดูกัน นี่เรากดแค่นี้อ่ะทุกคนมันมาฮะมันไม่ต้องไปตั้งค่า macro อะไรเยอะเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เต็มจอเนี่ย เผื่อใครอยากเอาไปเกรียนผู้เล่นนะฮะแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำนะฮะมันไม่ดี แต่ว่าถ้าคุณเอาไปใช้แบบมันช่วยความสะดวกแบบเอาพิมพ์ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมอะไรก็ว่ากันไปใช้ได้นะ เร็วมากผมบอกเลยเนี่ยดู โหยิ่งกว่า macro อีกนะฮะตรงนี้ ถือว่ามันเป็นอะไรที่แจ่มนะสำหรับ X38 ทำออกมาได้ดีมากๆ ต่อมาคือ disable key ครับ อันนี้เป็นการปิดใช้งานปุ่มนะครับ อันนี้ก็หากคุณไม่อยากใช้งานปุ่มนี้ก็กดปิดไปซะ เผื่อคุณไปกลัวลั่นโดนมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการเซตปุ่มต่างๆ แทนค่าปุ่มบนคีย์บอร์ดแบบดั้งเดิมนะฮะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วน FN layer ครับ คืออะไร ถ้าเรากด FN layer นะฮะ อันนี้เราอยู่หน้า FN layer นะ ถ้าขึ้นสีขาวอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ standard ก็จะขึ้นสีขาวอย่างนี้ อันนี้มันแยกกันนะครับทุกคน เวลาตั้งค่าต้องดูดีๆนะครับ FN layer เนี่ยคือการใช้งานที่เราต้องกดฟังก์ชันร่วมด้วยนะ ปุ่ม FN ตรงเนี้ย แล้วก็ปุ่มที่เรา setting ไว้ มันถึงจะใช้งานได้ อย่างเช่น ปุ่มเลขหนึ่งเมื่อกี้เนาะ ผมจะใช้มันเป็น send text 55555อย่างนี้แล้วกัน กดไป เนี่ย คือถ้าเรากดปกติมันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับทุกคน แต่ถ้าเรากดฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันเลขหนึ่ง มันจะเป็นสิ่งที่เรา setting ไว้ ซึ่งอันนี้มันดี ในแง่ของการที่คุณไม่ต้องไป setting ซ้อนทับกับค่า standard ของมัน คือคุณจะไม่เสียปุ่มนี้ทิ้งอ่ะ เอาง่ายๆนะทุกคน เนี่ยเลขหนึ่งคุณก็กดได้ปกติ ส่วน FN layer ที่คุณตั้งมา คุณก็มากด FN เลขหนึ่ง เห็นไหม มันก็จะเป็นอะไรที่คุณ setting ไว้ ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าดีมากๆ เพราะคุณไม่เสียปุ่มนี้ทิ้งเลยนะครับผม เพราะหลายรุ่นของเรามันก็จะมีรุ่นที่มันตั้ง FN layer ไม่ได้เนาะ คือคุณก็จะเสียปุ่มปกติ default ของมันไปเลย ถ้าคุณจะมาเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นเนาะ อะไรประมาณนี้ หรือคุณจะใช้งาน macro เงี้ย เราก็สามารถกดฟังก์ชัน แล้วก็แทนปุ่มที่เราต้องการกดได้นะครับ มันก็ไม่เสียปุ่มดั้งเดิมทิ้งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับผม FN layer เดี๋ยวผมแนะนำอีกรอบ FN layer นะครับ จะเป็นการ setting ที่คุณต้องกดฟังก์ชันร่วมกับปุ่มด้วย ส่วน Standard ก็คือการกดปกติไม่ต้องมากดฟังก์ชันอะไรเลย แต่คุณจะเสียปุ่ม default ทิ้ง ประมาณนี้ ง่ายๆ หมดไปสำหรับตรงนี้ อันนี้อาจจะกินระยะเวลานิดนึง เพราะว่ามันถือว่าเป็นจุดเด่นของซอฟต์แวร์รุ่น X38 เลยนะครับ ต่อมาคือโหมดไฟ อันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม คือโหมดไฟมันก็เด่นที่ตัวคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็มีให้เลือกในแง่ของการปรับสีที่มันเป็น RGB 16.8 ล้านสีอะไรนะมันเยอะมาก คุณก็มาเลือกได้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีค่าให้เลือก แล้วมัน real time ด้วย เวลาคุณเลือกอ่ะ คีย์บอร์ดคุณมันจะเปลี่ยนสีตามสีที่คุณกำลังปรับบนคอมพิวเตอร์ของคุณเลยนะครับ ซึ่งดีมากๆนะตรงนี้ อันนี้ก็ไปลองเลือกโหมดดูได้ มีโหมดเยอะมากนะครับ นี่มันก็กดเปลี่ยนทันทีเลย คือผมชอบตรงนี้แหละ มันไม่ต้องมากด save กดอะไรนะครับ ก็กดเปลี่ยนได้เลย คีย์บอร์ดก็จะเปลี่ยนไฟตามที่คุณเลือก ส่วนการ custom ไฟทีละปุ่มก็สามารถทำได้นะ เราก็มาเลือกโหมดเป็น custom ตรงนี้ แล้วคุณก็มาเลือกทีละปุ่มได้เลยว่าคุณอยากให้เป็นสีอะไรนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะ ก็กดติ๊กไปอย่างนี้ได้เลย ซึ่งมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ นี่ทุกคน ผมก็เลือกไปตามนี้นะ ปุ่ม Z ปุ่ม C ปุ่ม V อะไรเนี้ยเดี๋ยวลองกด C V B เห็นไหมมันก็จะติดตามที่เราเลือกนะครับผมหรือจะให้เป็นสีอื่นก็ได้นะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีสีม่วง นี่เปลี่ยนนะฮะสีเหลืองเท่นะเล่นดูนะผมโหมดไฟมันมีให้เล่นเยอะมากๆอันนี้อ่ะต่อมาหน้า macro ครับ macro นี่อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากเพราะว่า macro รุ่นนี้มันน้อยมากนะมันไม่มีโหมดอะไรที่เยอะเลยนะครับผมมันเป็นเหมือนกับว่าเรากดครั้งเดียวอะคือปกติมันจะมี loop มีอะไรเนาะแต่อันนี้เหมือนมันกดได้แค่ครั้งเดียวนะจากที่ผมลองต้องมากดทีละครั้งเอานะอันนี้ผมก็ลองเซตไว้แล้วเป็นเซตพิมพ์คำว่า test นะครับผมอันนี้ผมก็ลองสร้างมาเรียบร้อยซึ่งวิธีการสร้างโปรไฟล์ macro เนี่ยคุณกดรูปบวกตรงนี้มันจะสร้างขึ้นมาให้คุณเลยนะครับผมแต่ว่าคุณต้องมาเปลี่ยนชื่อทีหลังตรงนี้นะกดจุด3จุดแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อได้เราสามารถ import export ได้ตามปกติเลยนะครับผมอันนี้ก็ชื่อเนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการ record ก็มากด record ตรงนี้ได้แล้วก็ข้างขวามันก็จะมีในเรื่องของ setting delay command key อะไรพวกนี้อันนี้มันจะเป็นเหมือนเรา insert ปุ่มเข้าไปทีหลังแต่ว่ารุ่นนี้มันต้องบอกนิดนึงว่ามัน insert คลิกเมาส์ไม่ได้นะครับอันนี้อาจจะต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดตนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอัปเดตในอนาคตไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับซอฟต์แวร์ที่ผมใช้อยู่มัน insert คลิกไม่ได้อ่ะวิธีการจะ record ปุ่มแล้วก็กด record ตรงนี้ได้เลยนี่ แล้วก็ stop แต่ทีนี้นะครับผมในเรื่องของ delay อ่ะทุกคน มันไม่สามารถ ตั้ง write delay แต่แรกได้นะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเลข delay ต่อท้ายเราต้องมาแก้ทีหลังนะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปแล้วก็ไปแก้ตัวเลขซึ่งตัวเลขของ delay เนี่ยมันต่ำอยู่สุดอยู่ที่0นะครับผมก็คือไม่มี delay แหละแต่ว่ามันอาจจะเสียเวลา ของผู้ใช้นิดนึง ตรงที่เราต้องมากดเอง นี่ประมาณนี้นะครับผมส่วน add ปุ่มเพิ่มก็ตรงนี้ เราก็เลือก delay ได้ ในลอง120 คีย์เป็น เลข2กดบวกปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็นเลข2ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราใส่ตัวปุ่มตัวอะไรเข้าไปนะครับแล้วมา insert ทีหลังอ่ะได้เนี่ยมันก็จะไม่ต้องมา record ใหม่ นะครับผมหรือจะ delete เฉพาะปุ่ม ก็ทำได้ นี่แบบนี้ ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของการตั้ง macro นะแต่ว่าโหมด macro อย่างที่บอกครับเหมือนมันจะมีแค่โหมดเดียวคือ กดแค่หนึ่งครั้งอ่ะแล้วมันก็จะติด แล้วมันก็ไม่ได้มีกดค้างกดอะไรหรือการ loop การอะไรอย่างนี้นะครับ มาส่วนการ test macro เดี๋ยวลอง เรามาที่หน้า device ก่อนแล้วก็มาเลือกปุ่มที่เราจะใช้งานครับว่าจะให้ปุ่มไหนเป็น macro นะผมก็จะเลือกเลข1เหมือนเดิมครับแล้วมาที่ตรงนี้ key set เป็น macro ทีนี้ก็มาเลือกคำตรงนี้นะครับผมโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีตามที่คุณตั้งไว้ว่าคุณตั้งอะไรนะผมก็เอา test มาแล้วกันแล้วก็กด save เลขหนึ่งก็จะกลายเป็น macro ที่เราตั้งไว้แล้ว ซึ่งปุ่มเลขหนึ่งผมตั้งเป็น test จ้าเนาะมันก็จะนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนพิมพ์มานะครับผมหรือว่าถ้าอยากให้มันมี delay เราก็มาใส่ delay ให้มันได้นะแต่ว่าผม record ใหม่ดีกว่า นี่ประมาณนี้แล้วก็มาแก้ใหม่อีกรอบมันก็จะเป็นการแบบพิมพ์แบบมี delay ไม่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับอะไรประมาณนี้สำหรับการ set macro ซึ่ง macro ส่วนนี้นี่มันก็ แล้วแต่คนใช้นะครับผมอย่างที่ผมบอกประจำลองไปตั้งค่ากันดูนะว่ามันเหมาะกับคุณยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับการ macro มีประมาณนี้ต่อมาหน้า music ครับอันนี้มันเป็นโหมดไฟที่เป็นโหมด music นะครับผมมันก็จะมีการเด้งตามจังหวะของเพลงที่เราเล่นในเครื่องนั่นแหละ ซึ่งสำหรับไอ้โหมดนี้เนี่ยมันก็จะเด้งตามจังหวะเพลงของเราเนาะนี่เราก็มาเลือกโหมดตรงนี้ได้นะครับผมว่าจะให้โหมดไฟในของ Visualizer เนี่ยเป็นโหมดอะไรนะครับส่วนใน Background Mode อันเนี้ยก็คือโหมดปกติอยู่แล้วโหมดที่มันเป็นแบบยังไม่เล่นเพลงอ่ะมันก็จะเป็นไฟประมาณนี้นี่เราก็เลือกได้นะครับเนี่ยแต่ถ้าผมไม่อยากให้มันขยับผมก็มาเลือกสีเดียวอ่ะสมมติผมเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะประมาณนี้นะครับที่เวลามันจะเล่นแบบ Visualize ของโหมด Music เนี่ยมันจะเล่นยังไงก็คือคุณต้องเปิดเพลงหรือมีเสียงอะไรที่มันอยู่ในอุปกรณ์ของคุณอ่ะในเครื่องที่คุณใช้งานกับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอย่างเช่นผมจะเปิดเพลงแล้วกันสมมติผมเปิดเพลงนี้โหมดไฟของคีย์บอร์ดมันก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะของเพลงนะครับ
미쳐버려 boy 네 type 인정할게.
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยมันก็จะเด้ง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 อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง background mode เราอาจจะไม่เอาก็ได้นะเพื่อให้มันเป็นแบบ clean clean ของมันไปเลย นี่เห็นไหมมันก็จะเด้งตาม จังหวะเพลงไปเลยนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่โหมดที่คุณตั้งอยู่นะครับว่าคุณจะให้โหมดไฟมันเป็นโหมดอะไรอาจจะเป็นสเปกตรัมก็ได้อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ amplitude ก็ตั้งได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนการกระจายของไฟเนี่ยให้มันสูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้สำหรับโหมดของ music อันนี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะมันมีมาให้เล่นอ่ะก็ลองเล่นกันดูนะถือว่าดีอ่ะต่อมาสุดท้ายแล้วครับผม setting หน้าสุดท้ายของตัวโปรแกรมทำอะไรได้บ้างมันจะมีของการเล่นเกมมาเกี่ยวข้องเนาะก็จะมีการใช้ปุ่ม Windows Lock อะไรพวกนี้นะครับผมปิด Alternate Tab ปิด Alternate F4 อะไรนี้ก็มาติ๊กได้นะอันนี้แล้วก็จะมี Restore Factory ก็จะเป็นการ reset ค่าโรงงานทั้งหมดครับเป็นการส่งคีย์บอร์ด reset แบบประมาณว่ากลับคืนค่าโรงงานเริ่มต้นอ่ะประมาณนี้นะทุกคน macro อะไรมันก็จะหายไปโหมด music โหมดอะไรต่างๆที่เราทำไว้ก็จะหายไปนะครับปุ่มด้วยประมาณนี้สำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์ของ X38 มันจะมีมานี้นะครับทุกคนอาจจะยาวนิดนึงเพราะว่ามันต้องรายละเอียดนิดหน่อยในเรื่องของหน้า device เนาะเพราะว่ามันถือว่าเป็นจุดขายของมันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีการเปิดโปรแกรมการเข้าเว็บไซต์การพิมพ์ข้อความซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นในรุ่นของ NUBWO หรือรุ่นอื่นอาจจะมีแต่ผมอาจจะไม่ได้ทันสังเกตก็ได้แต่ว่ารุ่น X38 มีมาให้นะครับถือว่าดีมากๆนะทุกคนก็ใครมี X38 ก็ไปลองเล่นกันดูได้สำหรับซอฟต์แวร์นะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปสอนใช้งานโปรแกรมของซอฟต์แวร์รุ่นอะไรนะครับผมจะเป็นสินค้าอะไรมารีวิวใหม่ๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ NUBWO X Official ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ